คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับสสบัญชีรายชื่อกลับเข้าไปทำหน้าที่ในสภาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมอ้าวไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันครับคุณผู้ชมแต่คนก็สังเกตบอกว่าเอ๊ะชุดที่คุณพิธาแต่งกายมาน่ะ
อ๋อคุ้นๆนะ
มัน เออมันคุ้นๆนะมันคือวันเดียวกับที่คุณพิธาเนี่ยโค้งฮะแล้วออกจากที่ประชุมไปแล้วก็แต่งชุดเดิมกลับเข้ามา
อืม
อ้าวลองไปดูภาพกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะตอนที่หลังจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาได้มีการอ่านนะว่าขณะนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้กลับมาเป็นสสแล้วนะฮะตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแหละครับหลังจากนั้นพอโค้งเสร็จนี่ฮะ
อ่า
ก็ต้องมานั่งที่ฝั่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เลยฮะสีหน้าก็ยิ้มแย้มพอโค้งคำนับประธานสภาเสร็จหลังขาดสถานะสสแล้วก็แจ้งจำนวนสสในสภาตอนนี้ครบห้าร้อยคนแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ไปนั่งประจำนะที่นั่งของสสพรรคก้าวไกลก็มีสสนะฮะอย่างเช่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะ
อ่า
มาร่วมแสดงความยินดีทีนี้นักข่าวก็บอกว่าเอ๊ะคุณพิธาชุดที่กลับเข้าสภาเมื่อวานเนี้ยกับชุดวันที่ต้องออกจากสภาหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
ค่ะ
มันชุดเดียวกันเลยนะ
อ๋อเน็กไทนะลายนี้เลยอ่ะ
มันเหมือนเป๊ะ มันเหมือนเป๊ะเลยอันเนี้ยฮะทีมงานเราให้ดู
อืม
สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันที่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสกับวันที่กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หก เดือนเต็มๆเนี่ยชุดมันเหมือนกันเลยเนี่ยนะฮะทั้งชุดสูทแล้วก็เนคไทสีฟ้าซึ่งนักข่าวเขาจำเนคไทเส้นนี้ได้คุณพิธาบอกว่าไงรู้ไหมฮะผมก็จำได้เหมือนกัน <laughs> ผมก็เลยนึกสนุกขึ้นมาแต่นี่ไม่ใช่เป็นกิมมิคหรือเป็นอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วออกไปแบบไหนก็กลับมาแบบนั้นขณะที่คุณพิธาก็ยอมรับครับ ยอมรับว่าเสียดายเวลาที่เสียไปแต่เวลาก็ไม่ได้ทำให้เป้าหมายเปลี่ยนก็ยืนยันนะคิดถึงสภาคิดถึงไออุ่นที่คุ้นเคยส่วนกรณีชุดเดิมกับวันที่ขอลาสภาชั่วคราวก็บอกว่าไม่ได้เป็นการถือเคล็ดหรือเจตนาแฝงอะไรนึกสนุกเท่านั้นแต่ทีนี้นักข่าวถามคำถามสำคัญบอกว่าจะออกจากสภาอีกไหม
อ่า
คุณพิธาก็เลยตอบทิ้งท้ายฮะบอกคราวหน้าออกจากสภาครั้งต่อไปไปทำเนียบครับอ้าวลองไปฟังเสียงคุณพิธาครับผม
ก็ไม่ใช่กิมมิกแล้วครับก็คิดสนุกสนุกแล้วก็ตอนเช้ารีบไปรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็เอาเน็กไทเส้นที่มองซ้ายมองขวาแล้วก็เลยจำได้ว่าเฮ้ยตอนที่เราชูกำปั้นมันใส่ เน็กไทเส้นนี้นี่นะก็เลยนึกสนุกขึ้นมาก็คงไม่ได้เป็นกิมมิกอะไรพิเศษอะไรอย่างนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วออกไปด้วยแบบไหนก็กลับมาแบบนั้นคิดซะว่าเป็น detour เป็นการอ้อมแต่ว่าเป้าหมายในการเดินทางเราก็ทำต่อถึงแม้ว่ามันจะหายไปหกเดือนก็ตามครับ
อ๋อคือดิฉันเข้าใจแล้วที่บอกว่าคือถ้ากลับเข้ามาเนี่ยไม่ออกแล้วนะจากสภาแต่ถ้าจะออกไปอย่างเดียวเนี่ยต้องไปทำเนียบเท่านั้นแปลว่าจะไปเป็นนายกใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่ะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ครับคุณนุ่นตอนนี้การเมืองเพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงปีนึงเลย
อ๋อ ใจเย็นนะท่านนายกเศรษฐาเพิ่งบอกจะอยู่ครบสี่ปีค่ะ
อ่ะ